สวัสดีครับ ผม The Watch นะครับจาก Genie Records นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ที่งาน Volume Live House ครับผม วันนี้คืองานแถลงข่าวของ Live House ใหม่ล่าสุดเลยฮะ ชื่อว่า Volume Live House ครับผม นี้ก็มาร่วมดูการแถลงข่าวจาก พี่ๆผู้บริหารนะครับ
สวัสดีครับ ผมคาวคงขำครับ เป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท Warner Music ประเทศไทยครับ มันพิเศษคือจริง ๆ มันคือ Live House ที่ขนาดใหญ่หน่อยหนึ่งประมาณ 800-900 คนถ้ายืนนะครับ กลางเมืองนะครับ มาถึงง่ายเราจะจัด Line Up ตั้งแต่หน้าใหม่ ๆ ที่อาจจะคนที่เท่ ๆ ที่รู้ลึกจะรู้จัก แต่คน mass อาจจะไม่รู้จักรวมกับศิลปินที่อาจจะมีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับ มารวมกันโชว์แล้วประมาณ 4-5 ศิลปินนะครับ
สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะ SRYK ค่ะ วันนี้นะคะมาที่งานเปิดตัว Volume นะคะ ก็ฟ้ามาเล่นเปิดงาน Opening Volume ค่ะ ก็มีพี่บิ๊กดีเจรัตด้วยนะคะ แล้วก็มีฟ้า SRYK ค่ะ <laughs> ก็ลองเปิดใจ ดูนะคะ เพราะว่ามีศิลปินใหม่ๆเยอะมากเลยนะคะ ก็งานนี้อยู่ที่ The Street นะคะ ก็มาได้ค่ะ The Street Hall นะคะ ชั้น 5
สวัสดีค่ะ พวกเรา Lost Ship จาก Circle Music ค่ะ วันนี้พวกเรา Lost Ship ก็มาร่วมงานเปิดตัว Live House ใหม่ค่ะ
ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้มางานนี้นะคะ คุณพลาดแล้วค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ volume ที่ทาง The Street จัดนะคะ ฝากงานนี้ไว้ด้วยค่ะ